และวันนี้เราจะขอเข้าไปในตลาดใหม่นะครับแต่โอ้โหบ้านใหม่ทำไมมันเก่าแล้วเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ
ทั้งนั้นแต่ว่า มันมีเสน่ห์
นั่นแหละเป็นเสน่ห์ใช่ไหม
ยิ่งเก่ายิ่งเก๋ยิ่งเก่ายิ่งมีเสน่ห์ยิ่งแก่อย่างผมยิ่ง
แอนทีแอนที ไปงั้นต้องขออนุญาตควงพ่อเข้าไปเลยดีกว่า
ยิ่งหล่อนะ เข้ามาดูกันเลยชุมชนตลาดบ้านเก่า
ตลาดบ้านใหม่ตั้งอยู่ถนนสุภกิจเขตเทศบาลเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทางไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับเดินทางจากกรุงเทพให้ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีตรงกิโลเมตรที่ สี่สิบหก เลี้ยวซ้ายไปฉะเชิงเทราเลยไปอีกประมาณ สิบห้า กิโลเมตรก็จะถึงสามแยกสัญญาณไฟจราจรเลี้ยวขวาเข้าเมืองเลียบแม่น้ำบางปะกงไปอีก สี่ กิโลเมตรทีนี้ก็จะถึงตลาดบ้านใหม่แล้วล่ะครับ ตลาดบ้านใหม่ตั้งอยู่ที่ถนนสุภกิจทางไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นตลาดเก่าอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีเป็นชุมชนที่มีการสืบทอดผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ และด้วยความที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ชุมชนแห่งนี้ยังคงดำรงอยู่ยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งก่อนตลาดแห่งนี้เป็นแหล่งชุมชนที่มีการค้าขายอย่างคึกคัก แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปความสำคัญของที่นี่กลับลดลง แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชุมชนบ้านใหม่และทางจังหวัดฉะเชิงเทราได้พร้อมใจกันฟื้นฟูตลาดชุมชนอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เปิดตลาดบ้านใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมวิถีชีวิตย้อนยุคและชิมอาหารอร่อย ซึ่งตลาดแห่งนี้ประกอบด้วยสามส่วนคือตลาดล่างซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้เป็นตลาดเหมือนเมื่อครั้งอดีตแต่ยังคงหลงเหลือตึกแถวและมีผู้คนอาศัยอยู่บางส่วนในส่วนที่ถูกฟื้นฟูคือในส่วนของตลาดกลางและตลาดบนและเรียกรวมว่าตลาดบ้านใหม่ หนึ่งร้อย ปี Good Tip ตลาดบ้านใหม่เปิดให้เที่ยวชมกันได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นแต่จะมีร้านค้าเปิดให้บริการเป็นบางร้านเท่านั้นครับถ้าบรรยากาศจะคึกคักก็ต้องเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ชุมชนตลาดบ้านใหม่แต่คนเก่าๆนี่แพง ก็เป็นคนดั้งเดิมของคนแปดริ้วคนจีนโบราณสมัยก่อนเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยมีคนจีนอยู่เยอะมากแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารจีน
อืม แล้วพ่อจะดูของกิน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราผ่านมาแจงรอนเพราะเคยเล่าให้ลูกฟังแจงร่อนนะ
ใช ใช่แจงรอนชลบุรี
แจงรอนเนี่ย ชลบุรีเขามีชื่อแปดริ้วก็มีชื่อแต่ว่าแจงรอนเจ้านี้ก็บอกสูตรโบราณทานโทษนะครับโปรดอภัยอืมนี่ก็คือปลาปลาอินทรีใช่ไหมโขลกผสมกับเนื้อมะพร้าว
อ๋อ อ๋อ
อ่าสูตรเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นร้านหัวตลาด
อ๋อ
นี่มันน่าจะเรียกหน้าตลาดเลยนะ
<laughs>
ถ้าหัวตลาดอย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วหางตลาดอยู่ข้างไหนล่ะ
<laughs>
อืมเอาล่ะนี่เขาเป็นพวกผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะ
เหมือนโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพ่อ
ทำนองนี้ เราจะมีอะไรอร่อยเยอะมองดูที่ลูกนี่ร้านบกกาแฟโบราณ
ลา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  ลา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 
อันนี้โอ้แต่บรรยากาศร้านนี้ทาง
ดูโบราณดี
มาเนี่ยตะเอีย ไอ้เนี่ยเขาเรียกโต๊ะเช็คโกลูกจำไว้
มาจากเมืองเช็กเหรอ
นี่ ใช่สมัยก่อนแล้วส่งมาจากเช็คโก
มาจากเมืองเช็กโกจริงๆเหรอพ่อ
จริงไอ้หินอ่อน
นึกว่าโต๊ะอย่างนี้เป็นโต๊ะเมืองจีน
เอามาดู เอา เอาความรู้คู่กับรายการท่านผู้ชมท่านเอ้ยลูกรักไอ้นี่นะเป็นหินอ่อนเขาเรียกหินอ่อนจากเชโกสโลวาเกีย
อาหารการกิน อ่า
มาสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยโบราณนั้นไม่มีก็ต้องสั่งมาแล้วนี่อันนี้มาทำใหม่ที่เมืองไทยของโบราณของเชโกไม่ใช่อย่างนี้นี่เป็นลายจีนแล้ว
อืม Every time I feel we want is you, that's alright. Like how much do I have to do for you? Do you understand? Love, hey, love, let's talk, have time, love, everybody, let's do love.
พ่ออยากจะเล่าให้ฟังว่าในตลาดของโบราณเนี่ยเขาจะมีชุมชน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่ชุมชนที่จะมาเจอกันนั่งพบปะสังสรรค์นะแล้วเวลามีงานมีการเช่นงานไหว้เจ้างานเล่นงิ้วก็จะงิ้วมาเล่นตรงนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้โห
แล้วก็นั่งแล้วก็มาครับเขามาเปียกัน
อืม
เปียเปียเปียของเอาเงินมาช่วยเหลือชุมชน
โอ้
อันนี้โบราณหรือเปล่าครับ
ขนมถุงทองค่ะ
ไม่รู้อันนี้คล้ายๆกับไอ้ไส้มันใส่หนังหมูด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ไม่ใส่อะค่ะ
เอาวุ้นเส้นก็เหมือนกับไอ้นั่นลูกอ๋อนี่คือหนูทำ
ถุงทองยังร้อนอยู่เลย
ถุงทองนะครับเอาล่ะเอาเราเดินมาอันนี้ละโบราณลูก
ใช่ อยู่ อื
โบราณมากก็คือขนมเนี่ยขนมลูกเคยกินสมัยก่อนเขาเรียกลืมกลืนแต่เนี่ยร้านนี้ไม่ใช่ลืมกลืนจำได้ไหม
ม ตู้ ลืม
อ่าเป็นนมกล้วยแต่ว่ากล้วยทำแบบทำเป็นกลวย
ลืม นม กล้วย อ๋อน่ารักดี
นมกล้วยทำเป็นกรวยนะพูดให้ชัดถ้อยชัดฟังนะนมกล้วยของเราบางทีเขาห่ออย่างนึงนะห่อไปเลย
ทำไมเขาถึงทำเป็นกลวยอะคะ
อ้าวเขาจะบีบกินไง
อ๋อ
นี่นี่เดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยนะฮะ โอ้นี่อะไรครับ
นี่อะไรอะคะข้าวตู
ข้าวตูยังต้องทำให้ลงเลย
อ๋อ อ่า
คือกินใหญ่ๆไม่ได้อ่ะเห็นไหมนี่มาดู ไม่ต้องชิมนี่เดี๋ยวพี่นี่ปั้นก่อนข้าวตูคือทำมาจากอะไรอ่า
เรียนวิธีการทำข้าวตู
เดี๋ยวพี่จะบอกทำข้าวข้าวมาจากอะไร
ข้าว ทำมาจากข้าวเหมือนแบบ
ที่เรากินเหลือนะนะคนโบราณนี่เขากินนะของเหลือเขาไม่ทิ้งก็จะเอามาตากใช่ไหมพี่แล้วมาบด
ถั่ว
มาคั่วแล้วถึงมาบดแล้วมาใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลแล้วก็มาปั้นเป็นอย่างนี้นะ เอาเนี่ยลูกรู้ไหมดอกอะไร
ดารา
โอ้ดาราดาริ่ง
ดารา
ดาราเหมือนดาริ่ง
<laughs> เป็นอะไรกับดารี่
รู้ว่าดอกเนี้ย เออกินได้
<laughs> กินได้ด้วยเหรอคะ
อือหือ
สวยแล้วยังกินได้อีกด้วย
เออมันเป็นสกุลเดียวกับสกุลขิงแต่ว่าดอกมันจะเผ็ดๆร้อนๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปชุบแป้งทอดกรอบนะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ก็เหมือนที่เขาบอกว่าคนสวยมักจะดุ
อ่าแล้วไอ้เนี่ยดอกอะไร
ดอกไม้สวยก็จะเผ็ด
<laughs> นี่นี่ดูลูกบรรยากาศเนี่ยตลาดบนก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าหันหน้าเข้าหากันเป็นบ้าน
อืม
ห้องแถว
อ๋อ
พัฒนาขึ้นมาอีกก็กลายเป็นตึกห้องแถว
อ๋อ
ถ้าถูกรื้อเมื่อไหร่ไอ้บ้านไม้โบราณเหล่านี้ก็จะเสียหายไปกลายเป็นตึกเข้ามาแทนที่กลายเป็นแถวแล้วนี่มันนี่ลูกเอ้ยสลักลงนะ
ว้าว ไม่ดีเลย อ๋อแบบโบราณ
การขโมยการขโมยลูก
แบบโบราณเหมือนกัน
การขโมยเนี่ยล็อกไปแล้วก็จะมีที่ดูขโมยเข้ามาผมรู้เลยลูก
มีที่ลูกขโมยด้วยเหรอคะ
อ้าวเวลาขโมยเข้ามาทำไงล่ะเขาจะแอบดูอยู่ชั้นบนมา
ไหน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 
เอออันนี้นะลูกนี่นี่นี่
จริงเหรอแล้วเห็นนะพ่อ
จริงสิ เวลาขึ้นไปนอนใช่ไหมเขาก็จะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วก็คนไทยบุกบุกเข้ามาเขาจะแอบมองว่าใครเข้ามาใช่ไหมเอามาแต่ถ้ามาซื้อของเขาก็จะหย่อนของมาให้อ่าแต่ถ้ามาขโมยก็จะหย่อนปืนมา
อ๋อ แทนว่าบ้านนี้ต้องมีลูกสาวแน่เลยค่ะ
ลูกสาวโอเคเอาละ
แม้ว่าขนมจีนจะมีคำว่าขนมแต่ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับขนมใดๆและแม้จะมีคำว่าจีนแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารจีนด้วยแต่เป็นอาหารของคนมอญมีข้อสันนิษฐานนะครับว่าขนมจีนน่าจะเพี้ยนมาจากชาวมอญที่เรียกขนมจีนว่าขนอมจินซึ่งขนอมแปลว่าจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนจินแปลว่าทำให้สุก
อ่ะพูดมากเดี๋ยวเรือเขาออกเร็วๆบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานเลยความจากตอนใจนารีสวยสดคงช้ำใจ ลำน้ำที่คืนพายกันคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กรานดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล สุดกู
พี่แอบเขาแอบเก็บภาพด้วย
แล้ว จงคืนสู่ที่ยังคอยพักอยู่ที่บางปะกง